ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนาค่ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนือ้อทั้งตัวให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะปรับท่านั่งให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ทำจางพวเราเให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์พอองใสไร้กังวลในทุกสิ่งเลยจ้ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ปลด ให้ปล่อยให้ว่าให้คลายความบูกพันจากทุกสิ่งแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆน,นมนมที่ศสนกลางกายฐานที่เจ็ด ซึงอยู่ในกลางท้องของเราเนี่ยในระดับทิ่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือจำง่ายๆว้ายอยู่ในบริเวณกลางท้องในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ให้รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆโดยตรึกนึกถึงดวงใสอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสอย่างเบาๆสบายๆ ใจเย็นเย็นหรือจะตรึกนึกถึงพระแก้วใสๆใจจุดใจกลางองค์พระแก้วใสๆอย่างเบาๆสบายๆก็ได้นะจ๊ะหรือจะไม่นึกอะไรเลย เพราะว่าท่านนึกเป็นภาพแล้วเนี่ยเราอดที่จะไปบีบไปเค้นภาพทำให้ไม่สบายกายไม่สบายใจอยากวางใจหยุดนิ่งเฉยๆก็ได้ให้ใจหยุดในหยุดนิ่ง ในนิ่งลงไปอย่างสบายสมยพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาเๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาหรังเนะี่ยเราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสใจจยูจนิกลางดวงใสใสหรือตรึกนึกถึงองค์พระใสใสใจจยูจนินกลางองค์พระใสใส อย่างเบาๆสบายๆให้ต่อเนื่องกันไปจนกว่าใจจะหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาสัมมาอรหังไปเองคือเราไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไปจากหยุดใจนิ่งเฉยๆ แต่ว่ามันได้ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่ต้องประคองใจกันไปอย่างนี้เพื่อให้ใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนกลา,างกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะว่าเป็นตำแหน่งเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอสวะหรือความทุกข์ทั้งปวงได้อย่างน้อยก็เข้าถึงความสุขภายใน สุขที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีประมาณอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตส่วนกลางกายฐานที่เจ็ดนี้นี่เป็นตำแหน่งเดียวกันครับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นับประสงค์ไถพระองค์ไม่ทวนเมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วเนี่ยใจก็จะมาหยุดนิ่งๆนุ่นมๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละหยุดนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อท่านนำมาถ่ายทอดอบรมสั่งสอนในพระสาวกพระสาวกก็ทำตามได้นำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้และเมื่อทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วใจจะ กลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงดีแล้วก็ตกศูนเข้าไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงทำลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางกันกนาพระจันทร์ในคืนมันเป็นอย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันเลยยิ่งกว่าน,นั้นแต่จะใสาเหมือนน้ำบ้างเหมือนกระจกบ้างเหมือนเพชรบางเลยยิ่งกว่านั้นบ้าง แล้วแต่ตามกำลังบาร,รมีที่ไม่เท่ากันแล้วในที่สุดก,ก็ได้บรรลุมรคนิพรา์เป็นพยานในการตัทรู้ธรรมของพระสมมติเจา้าเต่งมีมากไม้ขายกองทีเดียวนับไม่ถ้วนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตำแหน่งฐานที่เจ็ดนี้จึงสำคัญมาก ซึ่งพยามานีบทบังเอาไว้ไม่ให้เราได้มารู้มาเห็นมาเข้าใจแล้วมาหยุดนิ่งตรงนี้บทบังเอาไว้ทั้งะทั่งเราไม่รู้ไม่รู้จัก ตำแหน่งนี้เลยสิ่งเป็นตำแหน่งที่ทำให้เราดับทุกข์ได้ที่ทั้งพยามาอยังดึงใจของเราหลุดออกจากฐานที่เจ็ดแล้วตรึงไปติดกับรูปเสียงกิริดสัมผัสธรรมลมแล้วก็เอากฎแห่งกรรมบังคับเอาไว้ ดึงหลุดเอกไปจากตำแหน่งผู้รูร้ใจก็จะวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านั้นที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เนิ่นจ้าต่อก,การบรรลุมรรคผลที่ผ่านเราจึงดำเนินชีวิตผิดพลาดตลอดเวลาที่ผ่านมา จะความไม่รู้ของเรานี่แหละเพราะใจหลุดจากตำแหน่งของผู้รูเผยสศนกลางกายฐานที่เจ็ดจนกระทั่งมีการมาเกิดขึ้นของประสมมาสม,มุทัยจาวนันแหละการทางสละชีวิตจนพบตำแหน่งนี้โดยบารมีธรรมถึงสามสิบทัศ เป็นเปี่ยมบริบูรณ์แล้วจึงพบตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของเล็กๆนี้น้อยไม่ใช่เรื่องเล็กเลยในการที่เราได้รู้จักฐานที่เจ็ดตรงนี้ตั้งถือว่าเป็นบุญของเราทีเดียวที่ได้เกิดาในยุคนี้มาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย รเราเดียคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมานสละชีวิตค้นพบสิ่งนี้กลับคืนมาใหม่และนำมาถ่ายทอดจนกระทั่งถึงเรานี่แหละเราจึงรู้จักศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพราะฉะนั้นนี่พึงหวงแหน ตำแหน่งตรงนี้เอาไว้ดีใหญ่ใจหลุดจากตำแหน่งตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหลุดจากตำแหน่งนี้ใจก็จะมีแต่ความทุกข์พมอหลุดจากตำแหน่งความสุขหลุดจากตำแหน่งนี้ก็กลายเป็นผู้ม่รู้อะไรตั้งไม่ดูในตำแหน่งนี้ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆไอทำนอน ทำทุกวันโดยไม่มีกอแม่้ออ้างเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นฝึกไปทุกวันให้ใจหยุดนิ่งให้ได้หยุดแรกนี่สำคัญมากทำให้เป็นอย่างนิ่งๆน,มน,มนมุ่มๆเบาๆสบาย ให้ใจใสใสใจเย็นเย็นให้เราได้มีประสบการณ์ภายในรู้จักคำว่าตกศูนย์ตกศูนย์น้มันมีอาการอย่างไรแล้วทำดวงแรกที่ปรากฏที่เรียกว่าประตมมมักหรือ ดวงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐานนันมีลักษณะเป็นอย่างไรมีสภาวะธรรมเป็นอย่างไรเนี่ยต้องทำตรงนี้ให้ํำนาญให้รู้จักทำซ้ำๆอย่างช้าๆชัดๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่ชาชา้าชัดชัดอย่างเบาเบาสบายสบายถ้าเราได้ครอบครองศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ครอบครองดวงวัตมมมักได้ดวงธรรมต่างๆก็ง่ายแล้ว ว่าจะเป็นดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญา,าณทัสนะที่เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆนะั mm ้นเนี่ยก็จะปรากฏเกิดขึ้นให้เราได้รู้ได้เห็นได้เป็นได้มีสภาวะทำอย่างนั้นรู้จักอย่างแจ่มแจ้งแล้ทำไมเรียกว่าศีเรียกว่าดวงสมาธิเรียกว่าดวงปัญญา ดวงวิมุตติญาณทัศน,นะก็จะแจ่มแจ้งไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับหยุดรแรกเราเราวางใจเป็นให้ความสำคัญกับตรงนี้นะไม่ให,หลุดจากตำแหน่งนี้เลยแม้เราจะหลุดจากตำแหน่งอื่นมาแลว้วก็ตามท,ทางโลกแต่ตำแหน่งนี้เราคอยเราอยู่ หลุดไม่ได้หลุดแล้วก็กลายเป็นผู้ไม่รู้หลุดก็เป็นผู้ที่มีแต่ความทุกข์ทรม,มารชีวิตจิตก็จะไม่บองใสไม่บริสุทธิ์เต็มที่ทำาดวงนี้ดวงแรกนี่สำคัญมาก เราทำจนชำนาญในคล่องแล้วเราจะเข้าใจครับว่าไม่ได้เห็นธรรมมืน,นั่นเห็นพระตถาากเจ้าคือวันใดที่เราเข้าถึงปฐมมรรคทำดวงนี้แล้วหยุดนิ่งเครื่อยไปไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นให้ใจเย,ยิดในหยุดนิ่งในนิ่ง ในกลางของกลางดวงวัตมุมมคกนิ่งอย่างใจเย็นเย็นใจใสใสาชาชาชัดๆพอถูกส่วนนี่ต้องให้รู้จักคำว่าถูกส่วนเป็นอย่างไรถูกส่วนพระธรรมถูกต้อง ถูกวิธีการล้วก็จะค่อยๆเคลื่อนไปข้างในและก็เห็นไปตามลำดับเห็นดงธรรมในดงธรรมเห็นกายในกายจนกระทั่งไปถึงกายของพระตถาคตเจา้าคือพระธรรมกายที่อยู่ในตัว เป็นกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเป็นสรณะที่แท้จริงของเราเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรามีลักษณะสวยงามมากเกศด,ดอกบัวตมูมอริยบทสมาธิได้ลักษณะมหาบุุษครบถ้วนทุกประการ นั่งอยู่บนแผ่นชากลมแบนใสๆหันหน้าออกไปทางเดียัอตัวองเรานั่นแหละพระตถาคตเจ้าที่แท้จริงที่อยู่ภายในตัวของเราเหมือนพระตถาคตเจ้าที่อยู่ในกายของพระมาหาบุรุษหรือพระสัมมาสมมุจอกเรา ก็ใครทำเช่นเดียวกันแต่ท่านเป็นกายธรรมะหันตัมมาสมุทธเจา้าแต่ลักษณะอันตรายขาวเหมือนกันตา่างแต่ขนาดความบริสุทธิ์ความใสที่แตกต่างจากกันไปเพราะนั้นเมื่อใดเห็นธรรมก็จะเห็นพระตถาคตเจ้าแล้วก็จะเข้าใจคำว่าพระตถาคตเจ้าเพิ่มขึ้น ชีวิตของโลกมายาจะสิ้นสุดเมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานดิจ็ดเราจะเข้าถึงชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งเป็นสัจธรรมคือสิ่งที่เป็นจริงๆเป็นชีวิตอยู่ภายใน ชีวิตภายนอกเป็นชีวิตของโลกมายาเป็นสิ่งที่ไม่จริงไม่จังอะไรไม่มีสาระแกนสารอะไรทนะังนั้นนะเพราะนั้นความไม่รู้จริงอันใดจะสิ้นสุดเมื่อใจหยุดนิ่งความสิ้นสุดของโลกมายาก็เมื่อใจหยุดนิ่งอยุดยิดูนว์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ และความจริงก็ปรากฏที่เดียว่าสัจธรรมคือความรู้ที่เป็นจริงก็ปรากฏปรากฏเกิดขึ้นเมื่อแสงสว่างเกิดจากใจหยุดนิ่งทาให้เห็นภาพภายในดังกล่าวนั่นแหละพร้อมทั้งความแจ่มแจ้ง เรื่องราวความจริงของชีวิตก็จะปรากฏเกิดขึ้นมาจากภายในเมื่อใจหยุดนิ่งเพราะนั้นใจหยุดจึงเป็นสิ่งสำคัญที่พระเดชคุหลองปู่พระพุทปราบมานะท่านเทศย้ำหยุดเสม,มอว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้แจ่มแจ้งทั้งเรื่องทางโลกและทางธรรมทำให้แจ่มแจ้งเหมือนเราดึงของออกจากที่มืดมากลางแจ้งก็จะเห็นชัดเจนว่ามันคืออะไรใจหยุดนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญทีเดียวชีวิตคือการเข้ากลาง กลางใจที่หยุดนิ่งนั้นเลยไปจะพ้นจกากการเป็นบาปเป็นทาาพยายามมที่เขาเอากิเลสอาสวะมาบังคับัญจะให้เราตกเป็นบาปเป็นท่าของเขามาคับให้เรากระทำทางกายวาจะใจด้วยความไม่รู้แล้วก็เอาวิบากกรรม มาบังคับซ้ำไปอีกอีกทั้งเอา,าธาตุปิดธาตุบังไม่ให้รู้เรื่องราวสิ่งเหล่านี้ด้วยเราจึงต้องเสียเวลาในการเวียนว่ายตาเกิดนับพบนับชาตไม่ทวนเกิดด้วยความไม่รู้นี่เป็นอันตรายอย่างยิ่งาชีวิตจะวนเวียน วนเวียนอยู่ในภพทั้งสามคติทั้งสองคือสุคติกับทุคติวนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นโมมิการมันเกิดขึ้นของพระสัมม,มาสัมพุทธเจ้าสิ่งเหล่านี้ต้องหมดไป ถือการทำตามคำสอนของพระองค์คำสั่งสอนท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวนิ่งนิ่งนมนม,นมเครื่อยไปเลยอย่างสบายสบายเอาตรงนี้ให้ได้สะก่อดให้รู้จักว่าใจหยุดนิ่งน่ยมันเป็นอย่างไร ตกสูญนเป็นอย่างไรทำดวงแรก,กเป็นอย่างไรความบริสุทธิ์เป็นดวงใสสถูกส่วนเป็นอย่างไรทำความรู้จักตรงนี้ให้ดีให้แจ่มแจง้งเพราะฉะนั้น,นเวลาที่เหลืออยู่นี้ แล้วก็ฝึกใจให้หยุดนิ่งนุมน่มๆอย่างเบาๆสามาย,จใจยๆใจใสๆใจเย็นเย็นใจใสๆใจเย็นเย็นประคองใจให้หยุดนิ่งเรียกว่ากรคมภาวานาในใจเบาวๆว่า สัมมาอระหังสัมมาอระหังสัมมาอระหังเคลื่อยไปนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ